คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอมซีดี VCD ชุดนี้ จะหายนะ ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญ
ข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิง
ปรือปรือป๊อป ปลือปรือป๊อปปะป้าปาดีเดดาปลือปรือป๊อป GMM แกรมมี่คาราโอเกะปลือปลือป๊อปปะป้าปาดีเดดาปลือปลือ ปลือปลือ
B. Capital.
N. O. N. N.
Nest.
N. N.
ค่ะ
9. Number 9. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
N. N. Net.
Whoa. Oh well.
N.
Mastery, compassion,
โฆษณา
justice, righteousness.
ฝน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับโทรศัพท์แล้วก็เรื่องส่วนตัวฉันน่ะ
เดช คุณมีอะไรจะบอกฉันไหม
เออ ก็ ไม่นี่ ทำไม มีอะไรอะ
คุณรู้ไหม ว่าเมื่อกี้ใครโทรมา มีคนโทรมาบอกกับฉันว่า คุณทำผู้หญิงท้อง ให้คุณไม่รับผิดชอบด้วย
ตอบ
อะไรนะ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงตอบมา
รำคาญเว้ย มันจะอะไรนักหนาแล้ว ก็ปล่อยๆมันไปสิจะได้จบ
ไม่ใช่ต้องการคำตอบ
อยากได้คำตอบใช่ไหม ได้ ฉันไปเอาไอ้นี้นั่นมาไง จบไหม ฮันแน่
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
Q. Q.
Q and U stick like glue. Qua. Qua. Queen. Qua. Qua. Quilt. Qua. Qua. Question.
ในการปฏิบัติราชการนั้น ขอให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ อย่านึกถึงบำเหน็จรางวัลหรือผลประโยชน์ให้มาก ขอให้ถือว่าการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เป็นทั้งรางวัลและประโยชน์อย่างประเสริฐ จะทำให้บ้านเมืองไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมั่นคง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว